เอาละฮะหลังจากที่ผ่านมา ผมได้ทำเรื่องเกี่ยวกับ ร้อย ความลับไปค่อนข้างเยอะมากๆ และส่วนมากมันก็จะเกี่ยวกับ map ของในเกม Roblox เยอะมากๆครับ เพราะงั้นในวันนี้ ผมจะมารวบรวม ร้อย ความลับของ Roblox ให้เพื่อนๆฟังนะฮะ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจ ผมจะดึงมาให้หมดเลย และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ผมขอเริ่มที่ Builder Man กันก่อนเลยนะครับ Builder Man ก็คือ ไอ ดี แรกๆของ Roblox โดยเขาก็อาจจะเป็นคนแรก ที่ได้เปลี่ยนชื่อใน Roblox โดยชื่อของเขาก็จะมาเป็น Builder Man ก็ไม่มีใครทราบครับ ความลับที่ สอง ก่อนที่ Roblox จะเปลี่ยนไปใช้ระบบติดตามผู้เล่น ก็ได้มีผู้ใช้ที่ชื่อว่า Flashing Justice ที่เป็นคนเดียวที่ยังเป็นเพื่อนกับ Builderman แต่ตอนหลังก็ได้เพิ่มผู้เล่นคนอื่นอีกด้วย ก่อนที่ทั้งหมดจะถูกลบออกในช่วงปลายปี สองพันสิบห้า ไปครับ แต่ว่าในตอนนี้บัญชี Flashing Justice ก็หาดูไม่ได้แล้วฮะ ความลับที่ สาม เมื่อพูดถึงระบบของเพื่อนและผู้ติดตามแล้ว ก็จะมีระบบนี้ Builderman ก็ถือว่าเป็นคนที่มีเพื่อนมากที่สุดใน Roblox กว่า หกสิบ ล้านคน เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนเริ่มต้นโดยอัตโนมัติของทุกคนนั่นเองฮะ ความลับที่ สี่ เรามาดู map ที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงมากๆ ในตอนนี้กันดีกว่าครับ ก็จะมีชื่อว่า Steal a Brainrot นั่นเอง ซึ่งในเกมนี้ได้รับความนิยมสูงมาก ในแถวละตินอเมริกาจะสามารถแซง Grow a Garden ไปได้เลยฮะ แถมห้องแชทใน Discord ของเกม ก็มีแต่ผู้ใช้พูดภาษาสเปนและโปรตุเกส และผู้เล่นในตารางรายได้ต่อวินาทีอันดับต้นๆหลายคน รวมถึงอันดับหนึ่งก็มาจากประเทศในละตินอเมริกาทั้งนั้นเลยครับ ความลับที่ ห้า จากข้อเมื่อกี้ เราจะเห็นว่าเกมนี้สามารถแซงหน้า Grow a Garden ไปได้ ซึ่ง Steal a Brainrot ก็ถือเป็นสถิติเกมที่มีผู้เล่นพร้อมกันมากที่สุด ที่อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านกว่าคน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ความลับที่ หก มากันที่บัญชีที่เคยเป็นปริศนามาก่อนดีกว่าครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ อย่างที่เรารู้กันนะว่าพี่แกเป็น ไอ ดี ของเชลเลสกี้ แต่ดันไปถูกปล่อยว่าอาจจะเป็นแฮกเกอร์ก็ได้ ซึ่งบัญชี หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ก็ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น request ห้าเก้าสองสี่ ห้าสองสามสี่ แปดห้าเจ็ดสอง สามแปดเก้าสี่เจ็ด เนื่องจากได้ถูกแฮกและเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ในปี สองพันสิบ โดยกลุ่มที่ทำสิ่งนี้ก็คือ X X ซึ่ง X X ก็คือชื่อกลุ่มเล็กๆของแฮกเกอร์หรือผู้ใช้ที่ชำนาญด้านสคริปต์ในช่วง Roblox ยุคแรกๆนั่นเองฮะ ความลับที่ เจ็ด มันได้มีวลีหนึ่งครับ ที่เป็นคำพูดที่ยอดนิยมมากๆ และมันก็เกี่ยวข้องกับเชดลิสกี้นั่นก็คือ Blame John โดยมันเริ่มในช่วงกิจกรรม Egg Hunt ในปี สองพันสิบ ที่ผู้เล่นผิดหวังกับการ drop ไข่ครั้งแรก หลังจากนั้นวลีนี้ก็ถูกนำไปใช้ในโฆษณาของไอเทม Gear of the Week Fortune Telling eight Ball และกลายเป็นอีกแรงบันดาลใจให้กับไอเทม Protest Sign Blame John ที่มีคำพูดนี้อยู่บนป้ายนั่นเองครับ ความลับที่ แปด อีกเรื่องของเชดเลสกี้คือ ถ้าหากรวมมูลค่าไอเทม limited ทั้งหมด ที่เขามีอยู่ในหลายบัญชีเข้าด้วยกัน พี่แกถือเป็นผู้เล่นที่รวยที่สุดใน Roblox ครับ อย่างเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เขามีมูลค่าทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยสามสิบแปดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบ Robux เลยนะฮะ ความลับที่ เก้า มากันที่สกุลเงินของเกมดีกว่าครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันสิบเก้า ก็ได้มีผู้ใช้บางคนพบไอคอนใหม่ ที่คาดว่าจะออกแบบไว้สำหรับ Robux ในไฟล์ของ Roblox Studio และใช้ชื่อว่า ซี แอล บี underscore robux underscore ยี่สิบ dot พี เอ็น จี ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ Roblox อยู่ในวงกลม แต่กลายเป็นว่าไอคอนนี้ก็ไม่เคยถูกนำมาใช้เลยนะครับ ความลับที่ สิบ เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่า เมื่อก่อนเวลาเราจะเติม Robux ก็จะแสดงหน่วยเงินเป็นดอลลาร์สหรัฐ แต่ในเดือนเมษายนปี สองพัน ยี่สิบสาม ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นสกุลเงินท้องถิ่นของผู้ใช้แต่ละประเทศแทนครับ ความลับที่ สิบเอ็ด เมื่อก่อนในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด Roblox ก็ได้เริ่มใช้ระบบค่าธรรมเนียมอัปโหลดเสื้อผ้า โดยจะต้องจ่าย ห้าสิบ Robux เพื่อให้เสื้อหรือกางเกงขึ้นขาย แต่ว่าต่อมาก็ได้มีการลดค่าธรรมเนียมเหลือ สิบ Robux แทนครับ ก็เลยได้ว่าลดราคามาดีกว่าเดิมเยอะเลย ความลับที่ สิบสอง เพื่อนๆรู้ที่มาของชื่อจอห์นโดและเจนโดไหมฮะ ซึ่งสองชื่อนี้มักถูกใช้โดยเจ้าหน้าที่สืบสวน เป็นคนที่ตุยหรือผู้ต้องสงสัยที่ไม่รู้ชื่อ โดยจอห์นโดจะใช้กับเพศชาย และเจนโดจะใช้กับเพศหญิงนั่นเองครับ ความลับที่ สิบสาม อีกเรื่องที่น่าสนใจ อย่างที่เรารู้ว่า Noob ก็เป็นตัวเริ่มต้นของ Roblox ในเมื่อก่อน แถมก่อนที่ตัวละคร Guest จะมีรูปลักษณ์ของตัวเอง ก็เคยเป็นแบบคลาสสิก Noob มาก่อนฮะ ความลับที่ สิบสี่ มาดูกันที่หน้าตาของ Man Face ครับ ซึ่งเดิมทีแล้วไอเทมนี้ถูกขายในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย Robux ครับ แต่ในปัจจุบันเราไม่สามารถหาได้แล้วนะ เพราะว่าทำการเลิกขายไปแล้ว ความลับที่ สิบห้า มีเรื่องที่น่าสงสัยมากๆครับ คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันสิบห้า Roblox ได้เปลี่ยนใบหน้าเริ่มต้นให้เป็น smile แต่ต่อมาในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ก็ได้เปลี่ยนกลับมาเป็นใบหน้าเดิมอีกครั้งครับ ความลับที่ สิบหก อีกหนึ่งใบหน้าที่มีชื่อว่า Purple Alien ก็เป็นใบหน้าแบบ Limited ชิ้นแรก ที่เคยขายด้วย Tix ก่อนจะกลายเป็นไอเทม Limited ไปครับ ซึ่ง Tix ก็เป็นสกุลเงินเก่าของ Roblox ที่ถูกใช้ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบหก ก่อนจะถูกยกเลิกไปครับ ความลับที่ สิบเจ็ด อีกหนึ่งหน้าที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Roblox มากๆเลยก็คือ Epic Face ครับ ซึ่ง Epic Face ก็เป็นใบหน้าที่โด่งดังที่สุดของเชลเลสกี้ และถูกผู้เล่นเรียกว่าเป็นใบหน้าประจำตัวของเขาเลยเลยครับ ความลับที่ สิบแปด นอกจากนี้ Epic Face เคยมีข่าวลือในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง ว่าถ้าใบหน้านี้ได้รับยอดถูกใจเกินกว่า เก้าพัน ครั้ง มันจะถูกนำกลับมาวางขายอีกครั้ง แต่ภายหลังก็มีการยืนยันแล้วว่าเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น เพราะใบหน้านี้มียอดถูกใจเกิน เก้าพัน ไปนานเลยครับ ความลับที่ สิบเก้า อีกจุดที่น่าสนใจของ Epic Face ก็คือ ตรงข้อความคำอธิบายของหน้า จะเขียนไว้ว่า Some so epic so fake but it is over nine thousand ก็จะมีที่มาจากมีมซอม ที่มาจากการเขียนผิดจากคำว่า โอ เอ็ม จี และคำพูดจากอนิเมะที่ชื่อว่า Dragon Ball จะมีตัวละครพูดว่า it's over nine thousand นั่นเองครับ ความลับที่ ยี่สิบ มันจะมีไอเทมที่ถูกเปลี่ยนชื่อด้วยนะฮะ นั่นก็คือ Bloxy Cola ตอนแรกจะมีชื่อว่า Bloxy Cola มาก่อนฮะ ซึ่งมันก็เป็นไอเทมประเภทเกียร์ ถือว่าเป็นไอเทมที่คลาสสิก และมีชื่อเสียงในหมู่ผู้เล่น Roblox เก่าๆครับ ความลับที่ ยี่สิบเอ็ด มันจะมีผู้ใช้ที่ชื่อว่า Sonic the Hedgehog เอ็กซ์ เอ็กซ์ ซึ่งก็เคยสร้างวิดีโอชื่อ Out of Bloxy Cola และภาคต่อชื่อ Out for Bloxy Cola ซึ่งทั้งสองคลิปได้รับรางวัล Bloxy Award ไปด้วยนะฮะ โดยเนื้อหาข้างในก็จะเกี่ยวกับ Bloxy Cola นั่นเอง ความลับที่ ยี่สิบสอง มาต่อกันที่ไอเทมที่ชื่อว่า Telamon Chicken Suit มันก็คือหมวกที่มีขายแบบ limited ใน Roblox ครับ ซึ่งมันจะมีอีกไอเทมที่ชื่อว่า Eagle Warrior ก็จะใช้โมเดลเดียวกันกับไอเทมนี้ด้วยนะ ความลับที่ ยี่สิบส สาม พอพูดถึง Eagle Warrior แล้ว ไอเทมนี้ก็มีการเดาว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากทหารราบของอาณาจักรแอสเท็กซึ่งถูกเรียกว่านักรบอินทรีครับความลับที่ ยี่สิบสี่ มากันที่ทรงผมที่เรียกได้ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของ Roblox เหมือนกัน โดยจะมีชื่อว่า Bacon Hair ครับ ซึ่งทรงผมนี้มีลักษณะคล้ายกับ Pal Hair โดยที่มันจะเป็นทรงผมดั้งเดิมที่รู้จักกันในชื่อ Bacon Hair นั่นเองฮะความลับที่ ยี่สิบห้า ด้วยความที่ทรงผมทั้งสองทรงนี้มีความเหมือนกันมากๆ ก็ทำให้ Pal Hair กลายเป็นมีมในกลุ่ม Roblox โดยผู้เล่นมักจะเรียกมันว่า Bacon Hair เพราะลอนผมจะมีลักษณะคล้ายกับแถบเบคอนนั่นเองฮะความลับที่ ยี่สิบหก มากันที่คนที่ชื่อว่า Below Natural เขาก็คือนักพัฒนาเกม และผู้สร้างไอเทม ยู จี ซี บน Roblox โดยในเกม อาร์ ทู ดี เอ เขาก็ได้มีปืนพิเศษเฉพาะตัวที่ชื่อว่า Fatal Six ซึ่งก็ได้มาเพราะว่าเป็นการตอบแทนสำหรับผลงาน และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเกมนั่นเองครับความลับที่ ยี่สิบเจ็ด อีกหนึ่งไอเทมที่ชื่อว่า บี เอฟ จี Giant Ear มันก็เป็นไอเทมหมวก โดยมีแรงบันดาลใจมาจากหนังสือของนักเขียนชาวอังกฤษโรอัลด์ ดาห์ลเรื่อง The Big Friendly Giant หรือที่รู้จักกันในชื่อย่อ บี เอฟ จี ครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการใช้ชื่อแบบเดียวกันฮะความลับที่ ยี่สิบแปด มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ไอเทมที่ชื่อว่า Bigger Head ได้ทำการวางขายในช่วง Black Friday ปี สองพันสิบแปด แต่กลายเป็นว่าทาง Roblox ได้โพสต์ลิงก์ไปยัง decal ของ Bigger Head ซึ่ง decal มันคือภาพตกแต่ง แทนที่จะเป็นลิงก์ของหมวกจริง มันก็ทำให้มีหลายคนทักท้วง ก่อนที่ทวีตนั้นจะถูกลบและโพสต์ใหม่ พร้อมลิงก์ที่ถูกต้องภายในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเลยเลยครับความลับที่ ยี่สิบเก้า อีกหนึ่งไอเทมส่วนหมวกที่ชื่อว่า Biggest Head ซึ่งแบบเดิมจะมีพื้นผิวเป็นสีเหลืองครับ แต่ผู้เล่นหลายคนก็บอกว่ามันไม่ได้มีความแปลกใหม่เลย และอาจจะละเมิดกฎของ ยู จี ซี ก็เลยทำให้ถูกนำออกจากการขายชั่วคราว และถูกโอนไปยัง Roblox อยู่แป๊บหนึ่งก่อนจะถูกส่งคืนให้กับผู้สร้าง และทำการเปลี่ยนพื้นผิวเป็นสีน้ำเงินครับความลับที่ สามสิบ มีอีกเรื่องที่ผมว่ามันน่าตลกมากๆเลยก็คือ ถึงแม้ว่า Big Head กับ Bigger Head มันจะมีคำว่า Head แต่ทั้งสองชิ้นมาอยู่ในหมวดของหมวก ไม่ใช่หมวดของหัวนะครับความลับที่ สามสิบเอ็ด เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่าที่มาของบิลลี่เนี่ย ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากมีม Be Like Bill ซึ่งจะมีตัวละครเป็นคนแบบก้างปลากับหน้ายิ้มเหมือนกันเลยฮะความลับที่ สามสิบสอง และมีอีกหนึ่งไอเทมส่วนหมวกที่มีชื่อว่า Bumblebee Man ก็มีการเดากันครับว่า น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากตัวละครที่ชื่อว่า Bumblebee Man จากการ์ตูนเรื่อง The Simpsons นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่ามีความคล้ายกันอยู่นะฮะ ความลับที่ สามสิบสาม ต่อจากข้อที่ สามสิบสอง เลยครับ กลายเป็นว่าไอเทมชิ้นนี้ มีการใช้ชื่อย่อว่า บี บี เอ็ม ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับชื่อย่อของหน้า Blizzard Beast Mode ด้วยนะฮะ จะทำคนสับสนไหมเนี่ย ความลับที่ สามสิบสี่ เพื่อนๆก็คงเคยได้ยินคำว่า noob กันแล้วใช่ไหมล่ะฮะ อย่างที่เรารู้กันว่าคำนี้มักจะเอาไว้เรียกมือใหม่ ไม่ก็คนที่ยังเล่นไม่เก่ง ซึ่งการที่เราจะพิมพ์คำนี้ แต่ถ้าไม่อยากพิมพ์ตรงๆ เราสามารถพิมพ์คำว่า เอ็น ศูนย์ ศูนย์ บี new b nub เอ็น เอส เอส บี หรือ Newbie ก็ได้นะฮะ ความลับที่ สามสิบห้า อีกหนึ่งทรงผมใน Roblox ที่ชื่อว่า Chad Hair เนี่ย ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละคร Chad จากมีม Virgin versus. Chad ก็เรียกได้ว่าส่วนมากไอเทมของ Roblox ก็มักจะมาจากพวกมีมดังๆทั้งนั้นเลยความลับที่ สามสิบหก อีกหนึ่งไอเทมที่มีต้นกำเนิดแปลกๆนั่นก็คือ Despacito Spider ครับ มันมีต้นกำเนิดมาจากภาพหน้าจอ ที่เคยเป็นไวรัลในเกม Robloxian High School และต่อมาก็ได้รับความนิยมมากขึ้น จากการถูกใช้ในมีมแปลกๆบน Reddit แถมยังเคยถูก Roblox โพสต์บน Twitter ด้วยนะครับความลับที่ สามสิบเจ็ด ต่อจากข้อที่ สามสิบหก นะครับ ไอ้เจ้า Despacito Spider มันไวรัลมากๆ จนทาง Roblox ได้จดเครื่องหมายการค้าในชื่อ Despacito Spider สำหรับใช้กับเสื้อยืดและของเล่น ซึ่งก็ไม่เคยทำแบบนี้กับของเล่นชิ้นอื่นมาก่อนนะ สงสัยจะโดนเส้นพี่แก่มากนั่นเองครับความลับที่ สามสิบแปด มากันที่หมูตัวหนึ่งที่กลายเป็นมีม และมาสคอตของ Roblox กันฮะนั่นคือเกิร์ดนั่นเอง ซึ่งในตอนที่เปิดตัวเกิร์ดเนี่ย เกิร์ดจะปรากฏตัวในกิจกรรม Hollow Eve สองพันสิบแปด ในฐานะหมูแม่มดครับ และมันก็ได้รับความนิยมในหมู่แฟนๆแบบลัทธิเลย เพราะทั้งชื่อและหน้าตา และลักษณะของมันก็ไปโดนใจใครหลายๆคนเข้านั่นเองฮะความลับที่ สามสิบเก้า เพื่อนๆรู้ที่มาของหน้า Fearless ไหมครับ ซึ่งหน้านี้มันจะกลายเป็นมีมตัวละครที่ชื่อ Baller จากเกม Boss Fighting Stage นั่นเองครับ ตอนที่ผมเห็นเนี่ย ผมก็ชอบมากๆเลยนะฮะ มันให้ feeling เหมือนแบบก็มาเด้แบบนี้เลยฮะ ความลับที่ สี่สิบ อีกหนึ่งมีมและตำนาน Roblox ครับ นั่นก็คือเฟลิเป้ ซึ่งมันก็เริ่มมาจากหัวรูปมนุษย์หน้าขาว ที่มีตาโตและปากยิ้มแปลกๆ ถูกทำเป็นหมวกใน Roblox นั่นเองครับ แถมหมวกนี้ยังได้รับแรงบันดาลใจมาจากมิสเตอร์ฟิล์มเฟมหรืออีกชื่อที่คนรู้จักกันก็คือฟามิงโกที่เป็นยูทูบเบอร์สายตลกนั่นเองฮะ จากนั้นฟามิงโกก็นำมันไปใช้ในวิดีโอหลายคลิปทำให้เฟลิเป้กลายเป็นตัวละครประจำช่องของเขาไปแล้วนั่นเองครับ ความลับที่ สี่สิบเอ็ด เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่ามันมีไอเทม ยู จี ซี ที่ถูกลบไวที่สุด หลังจากวางขาย ใช่ฮะ ไอเทมชิ้นนั้นก็คือ Golden Parrot ซึ่งถูกลบภายใน ยี่สิบ นาทีนั่นเองครับ และมันก็ทำให้มีชื่อเสียงในด้านลบ แถมยังถูกคนในชุมชนตราหน้าว่าเป็นตัวอย่างของผลงาน ยู จี ซี ที่ขาดความแปลกใหม่นั่นเองครับ ความลับที่ สี่สิบสอง อีกหนึ่งไอเทมที่ชื่อว่า Dramatic Chipmunk ตรงคำอธิบายของไอเทมนี้แปลไทยจะบอกว่า ดันดันดัน มีจำหน่ายถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายน ปี สองพันสิบ เท่านั้น รีบเป็นเจ้าของกันเลย แต่กลายเป็นว่าไอเทมชิ้นนี้ถูกนำออกจริงๆ ก็คือวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี สองพันสิบ ซะอย่างนั้นครับ ความลับที่ สี่สิบสาม เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่า Holiday Crown เนี่ย มันเป็นหมวกที่ถูกเรียกกันในชื่ออื่นๆด้วยนะ ซึ่งจะโดนเรียกว่า Salad Hair และ Salad Head นั่นเองฮะ แต่พอดูๆไปมันก็แอบเหมือนสลัดจริงๆนะ ความลับที่ สี่สิบสี่ มีไอเทมหนึ่งครับที่ใช้ชื่อว่า Horse ก่อนหน้านี้มันมีคำอธิบายแปลเป็นไทยว่า ศิลปะสมัยใหม่ ปิกัสโซบวกคิวบิส ไม่รู้ว่านี่คืออะไร และมันก็ถูกเปลี่ยนหลังจากวางขาย ว่าศิลปะบางอย่างถูกออกแบบมาให้มีไว้เพื่อสัมผัสเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ก็เลยได้ว่าเปลี่ยนไปแบบไม่เหลือประโยคเดิมเลยฮะ ความลับที่ สี่สิบห้า ถ้าใครเป็นแฟนคลับของ Marvel ก็จะต้องรู้จักกับ Infinity Gauntlet อย่างแน่นอน ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนไปเป็นแบบกำหมัดในเวอร์ชันแรก ก็จะเป็นเหมือนถุงมือแบบปกติเลยฮะ แต่เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันสิบเก้า ก็ได้ถูกอัปเดตให้เปลี่ยนเป็นรูปแบบกำหมัด ซึ่งสาเหตุที่เปลี่ยนก็เพราะว่าต้องการให้มันใส่กับตัวละครได้แบบพอดีนั่นเองฮะ แต่ก็คงจะมีปัญหาการแสดงผล เมื่อใช้กับโมเดล อาร์ หก ที่แบบตัวเก่า เพราะถ้าเป็นโมเดล อาร์ หก เมื่อใส่ไอเทมนี้ มันจะดูเหมือนตัวละครถือถุงมืออยู่ แทนที่จะสวมมันจริงๆครับ ความลับที่ สี่สิบหก เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่า Roblox เองก็เคยมีการจัดคอนเสิร์ตมาก่อนด้วยนะฮะ ในตอนนี้ได้มีการจัดไปแล้วทั้งหมด สอง ครั้งครับ โดยครั้งแรกจะเชิญนักร้องสาวอย่างเอวาแม็กซ์มาครับ และครั้งที่สองจะเป็น Lil Nas X นั่นเอง ก็เล่นใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะครับเนี่ย ความลับที่ สี่สิบเจ็ด โดยในคอนเสิร์ตครั้งที่สอง ที่คุณ Lil Nas X มาร้องเนี่ย จะมีทั้งหมด สี่ เพลงในคอนเสิร์ตนี้ครับ แต่ในท่อนของ Cardi B ในเพลง Rodeo ก็ได้ถูกตัดออกเพราะมีเนื้อหาหยาบคาย ส่วนเพลง Holiday ใช้เนื้อเพลงเวอร์ชันแก้ไขแทนของจริง ที่มีถ้อยคำไม่เหมาะสมนั่นเองครับ ความลับที่ สี่สิบแปด มากันที่ไอเทมสุดปั่นกันดีกว่าครับ โดยไอเทมชิ้นนี้จะเป็นหมวกที่มีชื่อว่าหลุยนั่นเอง ก็ได้มีผู้ใช้ที่ชื่อว่า Spectacular เคยจัดแคมเปญเพื่อกระตุ้นยอดขายของลุยให้ถึงเป้าหมาย หนึ่งหมื่น ชิ้น โดยเมื่อเริ่มแคมเปญในวันที่ สิบ มีนาคมปี สองพันสิบเก้า และสามารถทำยอดขาย หนึ่งหมื่น ชิ้นได้สำเร็จ ในวันที่ สอง เมษายน ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งยอดขายของลุยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไปถึง สองหมื่น ชิ้น และไปถึง สี่หมื่น ชิ้น ประมาณวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ เลยแหละครับ ความลับที่ สี่สิบเก้า มันมีไอเทมหมวกอันหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า Morka the Menacing ซึ่งใครเห็นก็จะคิดว่าเจ้านี่มีต้นแบบมาจากเชคอย่างแน่นอน แต่ความจริงแล้วมันมีต้นแบบมาจากยักษ์ทั่วไปนี่แหละฮะ แต่มีคนชอบนำหัวนี้มาใส่เพื่อแต่งเป็นเชคอยู่นะ ความลับที่ ห้าสิบ มันจะมีอยู่หน้าหนึ่งครับ ที่เวลาเราเห็นจะต้องนึกถึงกระต่ายสีขาวที่ชื่อว่ากับบี้อย่างแน่นอน โดยหน้านี้จะมีชื่อว่า Mysterious ครับ และมันก็เคยออกมาก่อนที่กับบี้จะได้รับความนิยม แต่พอกับบี้กระต่ายที่สร้างโดยผู้เล่นที่ชื่อ อโมนิมเย ซึ่งก็มีต้นแบบมาจากกระต่ายในเกม Frozen Soul และได้กลายมาเป็นมีมยอดนิยมบนอินเทอร์เน็ตในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับ และตอนนี้เราก็มากันครึ่งทางแล้วฮะ ก็จะไปดูความลับต่อไป ผมขอฝากสปอนเซอร์เอาไว้ด้วยครับ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ ตอนนี้เขามีโปรเติม Robux ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถูกกว่าเติมเองกว่า หกร้อย บาทเลยครับ การันตีให้เลยว่านี่คือโรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีโดนแบน ไม่มีโรพิษ แถมเขายังมีโค้ดไอเทมพิเศษ ไอเทมเด็ดๆจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆแล้วแหละครับ ไปจัดกันได้เลย และนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และอีกหลายๆเกมเลยครับ บริการไวใส่ใจลูกค้า ทักเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ดด้วยนะ ได้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด ห้าสิบ บาทเลยครับ ความลับที่ ห้าสิบเอ็ด เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่าป้ายอันนี้จริงๆแล้วมันคือหมวกต่างหากแหละครับ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันคือป้ายใส่หลัง แถมเจ้าหมวกอันนี้ก็ยังเคยปรากฏอยู่ในหน้าหน้าประกาศปิดปรับปรุงในปี สองพันสิบห้า ของ Roblox ด้วยนะฮะ ความลับที่ ห้าสิบสอง ยังมีอีกหนึ่งไอเทมที่มีการอ้างอิงมาจากมีมชื่อนั้นครับ โดยไอเทมชิ้นนั้นจะมีชื่อว่าออลลี่ ก็มาจากมีมที่ใช้ชื่อเดียวกัน เป็นนกฮูกที่หันหน้ามามองกล้องด้วยสายตาสงสัยฮะ ความลับที่ ห้าสิบ สาม มันจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งครับที่เรียกได้ว่ามันดังกว่าตัวของชุดอีกครับ โดยไอเทมชิ้นนั้นมันก็คือหมวกที่ชื่อว่า Oil Can The Box Troll Hat ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชุดที่ชื่อว่า Oil Can The Box Troll นั่นเอง และหมวกใบนี้มีชื่อเสียงจากการที่ผู้เล่นที่ชื่อว่าคาวคาวแมนแมนติงอิดได้ใส่มานั่นเองครับ ซึ่งเขาก็คือคนที่เคยสร้างคลิปตลกใน Roblox มาก่อนนั่นเอง แต่น่าเสียดายที่ปัจจุบันบัญชีของเขาถูกยุติไปแล้วครับความลับที่ ห้าสิบสี่ เราไปกันต่อกับพวกชุด bundle ครับ ซึ่งชุดนี้จะมีชื่อว่า Oli Zigzag นั่นเองครับ และมันก็เป็นชุดที่ได้รับความนิยมมาก เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีการซื้อกว่า ห้าล้านสองแสนแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ครั้งเลยแหละครับ ความลับที่ ห้าสิบห้า เรามาดูเรื่องของเสียง เวลาที่ตัวของเราใน Roblox ตุยกันดีกว่าฮะ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นเสียงที่โดดเด่นมากๆเลยครับ และกลายเป็นมีมที่ผู้เล่นมักจะชอบใช้กัน นอกจากนี้ยังมีการนำไปทำเพลงรีมิกซ์หรือแม้แต่การใช้ไฟล์เสียงนี้ในการเซ็นเซอร์คำหยาบด้วย ความลับที่ ห้าสิบหก ต่อจากความลับที่ ห้าสิบห้า นะครับ จากเสียงตอนตุยก็มีการคาดเดากันครับว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับไอเทมที่ชื่อว่า Big Head และ Bigger Head ด้วยครับ พูดง่ายๆก็คือทั้งสองกลายเป็นสัญลักษณ์คู่กันของยุค Roblox เก่าๆนั่นเองครับ ความลับที่ ห้าสิบเจ็ด ไอเทมที่ชื่อว่า Pal Face ก็อาจจะมีความเชื่อมโยงกับ Pal Hair ที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ เพราะทั้งคู่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กับแพ็กเกจแบบ สามจุดศูนย์ นั่นเอง ความลับที่ ห้าสิบแปด อีกหนึ่งตำนานของ Roblox นั่นก็คือ โฟร์ เอ็น เอ็น วัน เธอเป็นมีมตำนานที่ถูกเล่าเรื่องราวในกลุ่มผู้เล่นส่วนมาก จะเป็นเรื่องหลอนหรือเรื่องแปลกๆนั่นเองครับ โดยเรื่องราวหลักๆของ โฟร์ เอ็น เอ็น วัน จะเป็นเด็กหญิงที่ประสบปัญหาครอบครัว และถูกแม่ทำร้ายอย่างรุนแรง และบ้านเธอก็ถูกไฟไหม้ และเธอก็ถูกคิวนั่นเองฮะ ความลับที่ ห้าสิบเก้า ต่อจากข้อที่ ห้าสิบแปด เลยครับ ตัวของ โฟร์ เอ็น เอ็น วัน ก็จะมีเกมเป็นของตัวเองด้วยนะ จะใช้ชื่อว่า โฟร์ เอ็น เอ็น วัน Place ซึ่งจะมีบ้านสีชมพู และองค์ประกอบหลอนตามเรื่องเล่าเป๊ะๆเลยฮะ ความลับที่ หกสิบ ถ้าพูดถึงผู้เล่นแล้ว เราจะไม่พูดถึงแฮกเกอร์ของเกมนี้ไม่ได้เลยฮะ โดยเขาจะมีชื่อว่า อัลทาวี โดยเขาถูกกล่าวว่าทำลายเซิร์ฟเวอร์เกมในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองฮะ แต่ว่าตัวของเขานั้นมันเป็นแค่เรื่องเล่าเฉยๆฮะ ยังไม่มีการพิสูจน์ว่าเขาได้ทำจริงๆหรือไม่ ความลับที่ หกสิบเอ็ด เรามาดูตัวของ Zero X Bad Food ซึ่งเขาก็จะเป็นอดีตผู้ดูแลระบบของ Roblox นั่นเองฮะ และชื่อของเขา Zero X Bad Food ก็มาจากคำว่า Hex Speak มันก็จะหมายถึงการใช้รหัสฐาน สิบหก เพื่อเขียนคำเป็นตัวอักษร พอเราเอามาแปลก็จะได้คำว่า bad food หรือก็คืออาหารแย่นั่นเองฮะ ความลับที่ หกสิบสอง อีกหนึ่งของตัวใน Roblox ที่เป็นอดีตผู้พัฒนาเกม Roblox นั่นก็คือ Agent Boxer โดยตัวของเขาก็ใช้หมวกใบหนึ่งมาตลอดก็คือ Tea Kettle Hat แปลไทยก็คือหม้อต้มน้ำชา ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของเขานั่นเองครับ ความลับที่ หกสิบสาม อีกตัวใน Roblox ก็คือ Bright Eye ซึ่งเธอเป็นอดีตผู้ดูแลระบบของ Roblox นั่นเองครับ ซึ่งตัวของเธอก็ถูกทำเป็นของเล่น Roblox Action Series สอง ที่มาเป็นแบบกล่องสุ่มนั่นเองครับ ความลับที่ หกสิบสี่ ต่อจากความลับข้อ หกสิบสาม ครับ ตัวจริงๆของ Bright Eye ก็คือคริสติน่าเชดเลสกี้ใช่ครับ ถ้าดูจากนามสกุลก็คงจะคุ้นเคยกันใช่ไหมเลยครับ เธอคือภรรยาของพี่เชดเลสกี้นั่นเองครับความลับที่ หกสิบห้า เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่าอีกหนึ่งเกมที่ยอดนิยมของ Roblox ก็คือ Meep City ซึ่งเป็นเกมแรกบน Roblox ที่มียอดเข้าเล่นรวมถึง หนึ่งพัน ล้านครั้งขึ้นไปเลยนะฮะ ความลับที่ หกสิบหก อีกเรื่องที่น่าสนใจสุดๆก็คือทาง Roblox ก็ได้รับการบันทึกว่าเป็นแพลตฟอร์มเนื้อหาที่ผู้ใช้สร้างขึ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ ซึ่งถูกรายงานลงใน Guinness World Record เลยแหละครับความลับที่ หกสิบเจ็ด อย่างที่เรารู้กันฮะว่าเราสามารถสร้างเกมลงใน Roblox ได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีการจำกัดอายุด้วยนะฮะว่าจะต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะทำได้ อย่าง Grow a Garden เกมนี้ถูกสร้างโดยคนอายุ สิบหก ปีเท่านั้นครับความลับที่ หกสิบแปด เพื่อนๆเคยสงสัยไหมฮะว่าก่อนที่เกมนี้จะได้ชื่อว่า Roblox มันเคยถูกเรียกว่าอะไรมาก่อน ซึ่งมันก็เคยถูกเรียกว่า Dynablox มาก่อนครับ สุดท้ายก็ได้เปลี่ยนมาเป็น Roblox ที่พวกเราเรียกกันทุกวันนี้ ความลับที่ หกสิบเก้า ในช่วงเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม ทาง Roblox ก็ได้ทำการเพิ่มเนื้อหา สิบเจ็ด บวก เพื่อให้ผู้คนที่อายุถึงแล้ว สามารถเข้าถึงเนื้อหาที่แรงขึ้นได้ครับ แต่ก็ยังคงมีการกำหนดมาตรฐานอยู่นะ ความลับที่ เจ็ดสิบ อย่างที่เรารู้กันฮะว่าในเกม Roblox จะมีผู้เล่นอยู่ทั่วโลก ทำให้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้มีการเพิ่มระบบการแปลแชทอัตโนมัติถึง สิบหก ภาษา มันก็ได้ทำให้ผู้เล่นทั่วโลก สามารถคุยกันได้ในทันทีในเกมเลยครับ ความลับที่ เจ็ดสิบเอ็ด เพื่อนๆเคยเล่นเกมแต่งตัวที่มีชื่อว่า Dress to Impress มาก่อนไหมฮะ ซึ่งในเกมนี้มันก็ได้เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม บน Roblox และมันก็ได้กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว โดยยอดผู้เล่นหลายพันล้านครั้ง แถมยังสร้างแรงกระตุ้นในวงการสตรีมเมอร์อีกด้วยนะฮะ ความลับที่ เจ็ดสิบสอง ที่น่าสนใจก็คือเกม Dress to Impress โดดเด่นเพราะเป็น map ที่มีผู้เล่นผู้ใหญ่เข้ามาเล่นกันเยอะมากๆเลยแหละครับ โดยมีรายงานว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นเกมนี้มีอายุมากกว่า สิบแปด ปี ซึ่งถือว่าสูงกว่าเกมอื่นๆบน Roblox เลยแหละครับ ความลับที่ เจ็ดสิบสาม นอกจากนี้ map Dress to Impress ก็มีการร่วมมือกับศิลปินจริง อย่างตอนอัปเดต Brat Summer ก็ร่วมกับศิลปิน Charli เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็จะเพิ่มธีม เสื้อผ้า และกิจกรรมเฉพาะภายในเกม ก็ทำให้มีคนเข้ามาเล่นกันเยอะมากๆเลยครับ ความลับที่ เจ็ดสิบสี่ มันจะมีอีกหน้าในตำนานครับ ที่ชื่อว่า Woman Face ซึ่งหน้านี้มันก็จะเหมือนกับ Man Face เลยฮะ ที่ได้กลายเป็นมีมของในกลุ่มผู้เล่น Roblox ส่วนมากผู้เล่นที่ชอบใช้หน้านี้ ก็มักจะเอาชุดที่มันตลกๆมาใส่คู่กันด้วย ก็เพิ่มความฮาได้ดียิ่งกว่าเดิมเลยฮะ ความลับที่ เจ็ดสิบห้า มากันที่อีกหนึ่ง map ฮะ นั่นก็คือ Pressure นั่นเอง เพื่อนๆรู้ไหมฮะว่าเกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเกมสยองขวัญหลายเกม โดยเกมที่เป็นแรงบันดาลใจก็จะมี Doors Iron Lung Ultra Kill และ เอส ซี พี Containment Breach นั่นเองครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็จะได้มาจากวิกิของเกมนี้นะฮะ ความลับที่ เจ็ดสิบหก อีกหนึ่งตำนานที่น่าขนลุกที่ชื่อว่า Default ซึ่งจะเล่าว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ชัดเจนว่าคือใคร มีเรื่องเล่าว่าไปปรากฏในเกมชื่อแปลกๆ และทำให้ผู้เล่นคนอื่นรู้สึกติดอยู่ในเกม หรือเจอสิ่งผิดปกติที่หลอนมากๆครับ ความลับที่ เจ็ดสิบเจ็ด เรามาดูกันที่ map Forsaken ดีกว่าฮะ ซึ่งเกมนี้สร้างโดย Forsaken Developer Cast และเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพัน ยี่สิบสี่ เมื่อก่อนก็เคยใช้ชื่อว่า Damnation แต่ก็ต้องเปลี่ยนชื่อเพราะละเมิดกฎ Roblox นั่นเองครับความลับที่ เจ็ดสิบแปด จากข้อที่ เจ็ดสิบเจ็ด เพื่อนๆยังจำดราม่าของแบบนี้ได้อยู่ไหมฮะ มันเกี่ยวกับลัทธิสมมุติอย่าง Spawn ที่ดันไปเกิดขึ้นจริงๆบนโลกของเราฮะ มันก็เลยทำให้เกมนี้ต้องถูกใครหลายๆคนจับตามองเลยครับความลับที่ เจ็ดสิบเก้า ถึงแม้ว่า Forsaken จะเป็นเกมบน Roblox แต่ Forsaken ก็ได้รับรางวัล Best Survival Experience ในงาน Roblox Innovation Award ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมันก็ช่วยยืนยันความนิยมและคุณภาพของเกมได้นั่นเองครับความลับที่ แปดสิบ เรามาดู map ของเกม เก้าสิบเก้า Night in the Forest กันดีกว่าครับ ซึ่งเกมนี้มันก็ได้ทำให้เกิดผลกระทบเชิงบวกในตลาดหุ้น เพราะถือว่าเป็นฮิตใหม่ของ Roblox เลยแหละครับ และมีข่าวว่าเมื่อยอดผู้เล่นเพิ่มขึ้น ก็ทำให้ราคาหุ้นของ Roblox พุ่งขึ้นตามไปด้วย ความลับที่ แปดสิบเอ็ด ซึ่งในเกม เก้าสิบเก้า Night in the Forest ก็ถูกพัฒนาโดยทีม Grandma Favorite Game และเปิดตัวในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า โดยเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด ให้ครบ เก้าสิบเก้า คืน ในป่าอันตรายพร้อมกับภัยคุกคามเหนือธรรมชาติหลายอย่างเลยครับ ความลับที่ แปดสิบสอง เรามากันที่เกม Doors ดีกว่าฮะ ซึ่งเกมนี้ได้รับการยกย่องอย่างเป็นวงกว้าง โดยถูกจัดให้อยู่ในอันดับสูงของเกมสยองขวัญบน Roblox และมีผู้เล่นจำนวนมาก ที่เข้าร่วมจนกลายเป็นหนึ่งในประสบการณ์ยอดนิยมของแพลตฟอร์มไปเลยแหละครับ ความลับที่ แปดสิบสาม มันมีเรื่องที่น่าสนใจครับ เมื่อเราเล่นเกม Doors ในเวลาตีสามล็อบบี้แรกของโหมด Miles จะมีไฟกระพริบและบรรยากาศเปลี่ยนเป็นโทนแดงพร้อมประตูที่ถูกตั้งชื่อว่า ศูนย์ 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 ซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งใน Easter egg ที่หายากมากๆเลยฮะ ความลับที่ แปดสิบสี่ อีกเรื่องของเกม Doors ครับ มันจะมีห้องลึกลับที่เรียกว่า Secret Room บนฟลอร์สอง มีความเป็นไปได้สูงที่ผู้เล่นจะพบทางลับ ที่จะพาไปสู่ห้องที่มีทางเดินใต้ดิน มีต้นไม้และเสาไฟ รวมถึงหีบเก็บไอเทมหายากด้วยครับ ความลับที่ แปดสิบห้า อีกเกมที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะ นั่นก็คือ Work at a Pizza Place นั่นเองฮะ ซึ่งเกมนี้เป็นหนึ่งในเกมคลาสสิกของ Roblox ที่เปิดตัวตั้งแต่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันเจ็ด และยังคงได้รับความนิยมจนถึงทุกวันนี้ครับ ความลับที่ แปดสิบหก อีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนั่นก็คือ Steal a Brainrot นั่นก็คือเกมที่สร้างโดย Dubic Studio ร่วมกับ Spider Sammy และมีจุดเด่นก็คือ ได้เอาตัวละครจาก Brainrot มาเป็นตัวละครในเกม ซึ่งผู้เล่นสามารถซื้อหรือขโมยจากผู้เล่นคนอื่นได้ เพื่อสร้างรายได้ภายในเกมนั่นเองครับ ความลับที่ แปดสิบเจ็ด ต่อจากข้อ แปดสิบห้า เลยครับ เกมนี้ทุกคนบ่นว่าเป็นเกมที่เราจะต้องจ่ายเงินถึงจะชนะ โดยไอเทมหรือสิทธิพิเศษ ที่ผู้เล่นสามารถซื้อได้ด้วยเงินจริง ทำให้ผู้เล่นบางคนอาจได้เปรียบในเกมมากกว่าผู้เล่นที่ไม่ได้ซื้อนั่นเองครับ ความลับที่ แปดสิบแปด ในส่วนของเกม The Mimic เราจะได้เห็นว่าเกมนี้มีแรงบันดาลใจจากตำนานญี่ปุ่น และประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น ก็ทำให้เกมมีโทนหลอน ลึกลับมากกว่าหลายเกม horror บน Roblox นั่นเองครับ ความลับที่ แปดสิบเก้า นอกจากนี้เกม The Mimic ได้รับการยกย่องในด้านกราฟิกและคุณภาพการสร้าง แถมยังถูกบอกว่ากราฟิกน่าตะลึงจนสงสัยว่าเป็นเกม Roblox จริงหรือไม่ และถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเกมสยองขวัญที่ดีที่สุดบนแพลตฟอร์มเลยเลยครับ ความลับที่ เก้าสิบ เรามาดู Brookhaven อาร์ พี กันดีกว่าครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกม roleplay ที่ได้รับความนิยมสูงสุดบน Roblox เพราะผู้เล่นสามารถเป็นตัวละครที่อยากเป็นได้ ในเมืองเสมือนจริงนั่นเองครับ ความลับที่ เก้าสิบเอ็ด ต่อจากข้อที่แล้วเลยครับ เกม Brookhaven อาร์ พี มียอดเข้าชมมากกว่า สี่สิบหกจุดหก พันล้านครั้ง ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพัน ยี่สิบสี่ ทำให้เป็นเกมที่มีผู้เล่นเข้าใช้งานมากสุดใน Roblox นั่นเองครับความลับที่ เก้าสิบสอง เรากลับมาเรื่องของแฮกเกอร์กันดีกว่าครับซึ่งคนคนนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือคูคิดนั่นเองครับซึ่งในภาษาละตินที่อยู่บนโลโก้ดั้งเดิมของทีมคูคิดมันจะแปลว่าการทำลายอย่างมีสัญชาตญาณนั่นเองฮะความลับที่ เก้าสิบสาม อีกคนที่ทำให้ใครหลายๆคนสงสัยว่าเขาเป็นแฮกเกอร์จริงๆหรือเป็นแค่ตำนานที่แต่งขึ้นมานั่นคือโนริครับเพราะว่าบัญชีของโนริมันไม่มีข้อมูลแน่ชัดอย่างวันที่เข้าร่วมใครคือคนที่เล่นหรือกิจกรรมที่สามารถยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ทำให้เขากลายเป็นเรื่องเล่ามากกว่าจะเป็นเรื่องจริงครับความลับที่ เก้าสิบสี่ และอีกหนึ่งคนในตำนานของ Roblox ก็คือนีมอยครับซึ่งบัญชีของเขาถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันสิบ และมีประวัติเป็นบัญชีที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงมากนักแต่ถูกพูดถึงในมีมของ Roblox อย่างมากเลยครับความลับที่ เก้าสิบห้า ต่อจากข้อเมื่อกี้เลยครับในความเป็นจริงแล้วนีมอยไม่เคยถูกตั้งใจให้เป็นหนึ่งในตำนานของ Roblox เลยครับแต่ก็มีการเชื่อมโยงว่านีมอยหรือบัญชีที่เกี่ยวข้องถูกใช้เพื่อสร้างเกมปริศนาอย่างเกมที่ชื่อ Rod Puzzle m a l My Lon ทู และอื่นๆซึ่งมีการซ่อนรหัสสัญลักษณ์และเรื่องราวย่อยอยู่ภายในนั้นครับความลับที่ เก้าสิบหก ในข้อก่อนหน้านั้นผมได้พูดถึง Meep City ไปแล้วเพื่อนๆรู้ไหมฮะว่าเกมนี้ถูกวิจารณ์เรื่องผู้เล่นบางคนใช้พื้นที่ในเกมเพื่อ online date หรือมีการใช้ฟีเจอร์ปาร์ตี้ในทางที่ไม่เหมาะสมจนทำให้บางฟีเจอร์ถูกลบออกไปนั่นเองครับความลับที่ เก้าสิบเจ็ด ถึงแม้ว่าตัวของ Meep City จะถูกมองเป็นภาพลบในเรื่องนั้นแต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของเกมก็คือเป็นโลกเสมือนที่ผู้เล่นสามารถสร้างเรื่องราวของตัวเองได้ทั้งไปแต่งตัวตกปลามีสัตว์เลี้ยงและมีบ้านของตัวเองมันก็ทำให้สามารถเติบโตในกลุ่มของผู้เล่นวัยรุ่นและเด็กได้อย่างมหาศาลเลยครับความลับที่ แปดสิบเก้า อีกเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า Pool Hair Tower ถึงแม้ว่าถ้าเรามองดูเผินๆก็น่าจะเป็นเกมแนวอุปสรรคธรรมดาธรรมดาแต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าจริงๆแล้วมันได้ซ่อนปริศนาน่าขนลุกมากๆเอาไว้ซึ่งผมก็เคยทำคลิปของแบบนี้มาก่อนด้วยนะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูก็ลองไปดูได้นะครับความลับที่ เก้าสิบเก้า มันจะมีตำนานที่เรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆของ Roblox นั่นก็คือ Smile โดยเรื่องจะเล่าว่าในบางเกม Roblox จะมีผู้เล่นหรือบัญชีที่ชื่อว่า Smile โผล่มาอย่างไม่คาดคิดพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มกว้างผิดปกติและมักจะตามผู้เล่นไปจนออกนอกเกมไม่ได้ครับความลับที่ หนึ่งร้อย จะเป็นเรื่องของ จี โอ แซด ครับเป็นหนึ่งในตำนานที่ถูกสร้างขึ้นมาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดบนแพลตฟอร์ม Roblox ครับโดย จี โอ แซด จะเป็นตำนานคนแรกที่มีการ์ตูนอย่างเป็นทางการที่สร้างขึ้นจากเรื่องราวของเขาเองด้วยนะฮะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากลองอ่านก็หาดูกันได้ก็จบไปแล้วนะครับกับหนึ่งร้อยความลับของเกม Roblox ก็เรียกได้ว่ามันค่อนข้างเยอะมากๆจนผมเลือกเอามาไม่ถูกเลยเลยครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ